พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาควายแม่ลูกนะครับ หรือควายแม่ท้องมื้อนี้มีให้พี่ให้น้องได้เลือกนะครับ มารู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่มา
บ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่จักตัวมื้อนี้เฮา
มีแม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่ท้องตัวหนึ่งค่ะ
แม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่ท้องตัวหนึ่ง
จ้ะ
มาเลยตัวแรกแหกมันเอาเบอร์โทรมา
080
080
394
394
9335 ค่ะ
9335
จ้ะ
มื้อนี้เอาแบบราคาเกษตรกรเนาะ
จ้ะ
จับต้องได้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาแบบเบาๆพี่น้องเฮานี่นะครับ โคมแรกแหกมันแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่นค่ะ
แม่สูงหลายปานใด
แม่ลูกแรกความสูง136บวกลบค่ะ
แม่ลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ความสูงเพิ่น136นะครับแล้วก็ลูกตัวเมีย
จ้ะ ลูกช้างอุดร2 เดือนกว่าค่ะ
ลูกช้างอุดร2 เดือนกว่า ในท้องแม่มีอีกไป
บ่ค่ะ
ผสมไป
บ่ทันได้ผสมอยู่ค่ะ
ผสมเนาะ เบิ่งลูกกัน ให้พี่น้องเบิ่งลูกกัน ลูกช้างอุดรเนาะ
จ้ะ
แม่พี่น้องแข้งขา ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าหน้าเขายังคือตัวผู้ซื่อแต่ว่าเป็นตัวเมียนะครับ
ตัวเมียค่ะ
ขาบักย่างใหญ่พี่น้องเฮาพุ่น เหลืองอุยหุยนะครับขาใหญ่ขายาวดี
โย โยดีดีค่ะ
ป๊าดตัว2 เดือนพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะตัวเมียสวยๆโอ้ได้การลูกเพิ่นนะครับ
พุ่นน่ะ
แข้งขาใหญ่แข้งขายาวดี สไตล์ช้างอุดรนะครับ มาเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้ นี่
แม่บ้านๆสายพัฒนานี่แหละค่ะ
เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮา แม่ก็ถือว่าเป็นแม่บ้านๆสายพัฒนาเนาะ
จ้ะแต่ว่าหึงส่งลูก
กับเบิ่งเอาผลงานเพิ่นเนาะ
ดีจักหน่อยค่ะ
ผลงานถือว่าใช้ได้พี่น้องครับนี่ อยากได้เท่าไหร่ป่ะนี่
เปิดไว้ 49,500 ค่ะ
แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่ล่ะ
ห่วย โอ้ยแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับ40,000เท่าไหร่ก่อน
49,500 ค่ะ
49,500นะครับเอา
แม่ลูกแรก
บ้า แม่ลูกแรกพี่น้องเฮา
เล็บดีๆเลยค่ะแม่เพิ่นเป็นโปดีๆ
เอาจับบัดนี้จับไปยืนเฮียงเบิ่งบัดนี้ เบิ่งให้พี่น้องอัตลักษณ์ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์มันก่อน
ไปหาแม่ลูกไป
โอ้ยาวดีนะครับตัวแม่เพิ่นยาวดี เบิ่งใจลูกรถครับพี่น้องเฮา นี่เบิ่งเอาเลยนะครับ
ไปหา
ดูเลยดูเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่น แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่เป็น แม่เป็นควายลูกแรกพี่น้องเฮาแล้วก็ลูกนี่เป็นลูกช้างอุดรพี่น้องครับ
2 เดือนกว่าค่ะ
2 เดือนกว่าๆ
จ้ะ
เบิ่งเอาเลยต้นตัวลำชิงอัตลักษณ์นี่ เลี้ยงน้อยแม่ก็เป็นสัตว์แล้วพี่น้องเฮานี่
แม่นค่ะ
49,500
500แม่นค่ะ
ตัวละ20,000กว่าบาทจริงๆนะ
<laughs>
เป็นตะไนเจ้ โอ้เอกสารมาเลย
นี่ค่ะเอกสารลูกเพิ่น
ตำนี้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิคือเก่าค่ะ
รับประกันตำนี้นะครับนี่เอกสารเพื่อนพี่น้องเด้อนี่พี่น้องครับ
หางดอกขาทก
หางดอกขาถูกขาถอน
ขาถอน
นะครับที่เพิ่นรับประกันให้ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรี100 โลค่ะครบนี่
100 โล นี่นะครับ เอาอีสานซะ
เอาอีสานก็ได้ค่ะ
อีสานก็ได้บ่ไกลกันปานใดดอก
จ้ะ
สุดริมโขงก็ 300 โลเท่าละ
ถ่ายแม่
<laughs> ลงไปฝากโคราชไปกับพุทธสระบุรีพุ่นละ <laughs> เอา
ถ่ายแม่
สาวส่งฟรีอีสานพี่น้องเฮานะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรมาสอบถามได้นะครับอยู่ไกลอาจสิบ่ลดได้หลายแต่ว่าอยู่ไกลนี่
จ้ะ
ถ้ามาแจ้เอาเองแห้งลดได้หลายพี่น้องเฮานี่ พุ่นน่ะ
ลูกตาหักได้ค่ะพุ่นน่ะ
โอ้แน่นอนเนาะ
ขาใหญ่ๆซะล่ะ
ขาคือเกินแม่ซะเลยเฮ้อ
<laughs>
โอ้พุ่นน่ะขาหลังเหยียดครึ่งหนึงพี่น้องเฮาเบิ่งเลยพุ่น ว่าได้การได้การ
ไปเข้ากล้องแล้วลูก หน้ายูดีไร เหลืองอุ้ยหุย
นายหล่ามา เพิ่นอยากไปเล่นน้ำมู ควายหน่อยกำลังดื้อพี่น้องครับซ้ำนี่ เนี่ย กันย่ำนี่พี่น้องปลูกผักกับองสีไปเลี้ยงครับเนี่ยมันไปเลี้ยงผ้าป้าผักเนี่ย <laughs>
49,500ค่ะ
ป้าดตัวราคาควายไหมมาตัวที่สองมาเลยป่ะเนี่ย
มาสาวสวยค่ะบัดนี้
ไปจุงไปแดดพุ่นเลยพุ่นน่ะข้างหลังพุ่นน่ะ โอ้ยมันก็สมเป็นลูกตัวนี้พุ่นแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งแน่ โอ้ยคันมันบ่ว่าอายุหน่อยปานนี้ก็มันกินนมอยู่บ่เสียแล้วแม่ลูกกันเนาะว่าหั่นเนาะ โอ้เบิ่งขายางพร้อมเลยพี่น้องเฮา เป็นได จักเดือนแล้วตัวนี้ท้อง
ตัวนี้ท้อง3 เดือนค่ะ
3 เดือน 3 เดือนนมคือไข่ใหญ่แท้
อันลูกเพิ่นอันแยกออกไปแล้ว
โอ้ เขาเจ้าลูกออกนมเตะ
แม่นค่ะ
โอ้เอาแม่แยกลูกแล้วก็แม่ท้องพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้อ่างขาหลังขาหลัง
เอาถอยไปลูก
อีกอีก พอบานนี่เบิ่งเอาพี่น้องเฮาบานนี่ยาวนะครับปานรถบาสพี่น้องเฮา เป็นไดพุ่นสีดอกเหล้าสวย รายละเอียดมา
แม่นี่เป็นแม่ท้องค่ะ
แม่ท้อง3 เดือนกว่า
เพชรพารวย3 เดือนกว่า
เพชรพารวย3 เดือนกว่าพี่น้องเฮา
ความสูง140บวกลบค่ะ
140บวกลบพี่น้องครับ เบิ่งกันเลย พูนต้นตัวลำชิง ลำชิงดีนะครับ ตัวนี้ลำชิงดี
สีสวยค่ะนี่
ยืนหันเสด็จไหมบัดนี้ ยืนหันเสด็จไหม
เดี๋ยว พี่ดูไหม
โอ้อ่างดีพี่น้องครับอ่างดี ตัวนี้อ่างแล้วก็ยาวพร้อม หางดีถ่ายได้นะครับ เอาเป็นว่าควายเพิ่นให้นมอยู่เนาะเพิ่นก็เลยบ่ทันอ้วนปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับเพิ่นก็จับลูกออกไป น่าสิบ่โดนนะครับเพราะว่านมเพิ่นตึงๆอยู่ เอา
ยืนสวยๆลูก ชึบ
ตึก มันจะบ่ย้อนแสงบ่ มืดตัวบันทางนี้นั่น
ให้เพิ่นเบิ่งหน้าก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งหน้าตาทางเขา เบิ่งอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ขวัญสองทางมีคู่เลยตัวนี้ไหม
ควันหลายค่ะตัวนี้ควันหลายควันดี
นี่นะครับคออ่องถุงน่องขาวกำไรหลังกำไรหนามีล่างๆพี่น้องเฮาแต่ว่าเล็บดีนะครับหน้าตาดีตาโปใบหูใหญ่เนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องครับหูใบตองสาด โอ้ใบหูใหญ่ ปุ่นนะเอิกใหญ่เอิกกว้างดีพี่น้องครับ เอายืนขวางแดดบัดนี้ ยืนขวางแดดให้พี่น้องเบิ่งความงามของเพิ่น นั่นเปลี่ยนใด เอายืนดีๆสวย
อย่าไปลูกไป
ๆตรวจท้องเป็นนี่
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วเนาะครับเนาะ ตรวจท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ3 เดือนกว่าๆนะครับ เพชรพารวย ผสมตัวผสมหลอดเนาะ
ผสมหลอดค่ะ
ผสมหลอดเนาะ นี่นะครับโอ้แข้งขาดีหางได้ ต้นตัวลำชิงได้พี่น้องครับ มันบ่หลายตัวพี่น้องเฮามีแค่นี้นะครับให้พี่น้องเบิ่งคักๆเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทื่อ พี่น้องผู้เพิ่นอยู่ไกลบ่สะดวกที่สิมาเบิ่งตัวนะครับ นี่เอาจังซี่เลยพี่น้องเฮา เอาให้เบิ่งคักๆนะครับผู้ที่อยู่ไกลก็เน้นว่าเบิ่งตัวจริงนะครับอยู่ไกลกับพิจารณา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บ เอาราคาเท่าไหร่ก็อยากได้
เปิดไว้67,000ค่ะ
60,000 กับ 7,000 บาทพี่น้องครับ60,000 กับ 7,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับในทองเพิ่นเป็น ทายาทของ ลุงเพชรนะครับหรือว่าเป็นมิศักดิ์เป็นหลานนะครับเพราะว่าพอเพิ่นเป็นเจ้าเพชรพารวย อยู่นำ เสียกระทิ่งนะครับน่าสิแม่น หนองคายบ่หือ นี่พี่น้องเฮา หนองคายคืออุดรเนาะ มาเบิ่งนะ เอกสาร นี่ดิ นี่นะครับ รัตนวาปี หนองคายพี่น้องเฮา เจ้าเพชรพารวยพี่น้องครับ 3 เดือนกว่าๆแล้ว 4 เดือนซะไปเนาะ
จ้ะ
อะไรเป็น 4 เดือนโลด ตามใบตามอันนี้มัน นี่นะครับ โอ้ ต้นตัวลำเชียงดีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้
โตดีค่ะ
140 บวกลบพี่น้องครับ
สดดี
เอา เบิ่งเอาเลย
หางงาม
เป็นได แน่นอนบ่ ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
นั่นพี่น้องครับ อ่างดี ยาวดีพร้อมพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ ตาทางเขาสดๆนะครับ สดๆเลย ลูกแรกเนาะ
จ้ะ
ลูกสองคาท้องเนาะ
ลูกสองคาท้องค่ะ
นี่พี่น้องเฮา เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้ ท่านี่ไหม
ดีเด้อค่ะ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา เบิ่งหน้า เบิ่งตา เบิ่งแข้ง เบิ่งขา เบิ่งเล็บ เบิ่งหนัง เบิ่งผิว ให้เบิ่งให้ครบๆนะครับ เล็บน้อยก็กอดดี เล็บใหญ่ก็ม่น บ่ขบบ่ขี้ หน้าตาดี สีผิวได้ ตัวนี้พี่น้องครับ
หน้าสวยหน้าหวานค่ะ
ลำโตได้ อ่างพร้อม เป็นไดพี่น้องเฮา ชัดเจนบ่นะครับ เอาพี่น้อง มักตัวใด อ่ะ ส่งฟรีเก่าหน่อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ส่งฟรีอีสานเก่าเนาะ
ส่งฟรีอีสานค่ะ
เอาพี่น้องเฮา มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องครับ นี่นี่นี่ แล้วผมสิลองต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ คันยกคู่ คันยกคู่ได้หลายปานใดหน่อยนี่ เนี่ย ยกเอาหมดเนี่ย
เดี๋ยวยกคู่จังโทรเอาไหมค่ะ คำนวณก่อน
<laughs> คำนวณก่อนติ โอ้ย บ่กดเจียงกิเลสไว้เว้ย <laughs> นี่แหม
ว่าท่านได้คำนวณไว้อยู่
สามตัวสี่หัวใจเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงนะครับ ผมว่า 67,000 เตะ
อันไหนค่ะ
คู่ตัวนั้น
67,000 ค่ะ
67,000 ตัวนี้ 49
49,500 ค่ะ
เอ้า มันตัวแค่
แสนหน่อยๆหนึ่ง
11 ตัวเนาะ มันบ่ 11 ตัว
แม่นค่ะ
เอาเลขกลมๆเลยพี่น้องเฮา 11 ต่อเอาอีกบัดนี้ เอา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด จังโทรมาสอบถาม
สามตัวสี่หัวใจ
นำเจ้าของเพิ่นนะครับ ถ้ายกเพิ่นมีราคาพิเศษให้เพิ่นว่า
แม่นค่ะ
นี่ เอา สำหรับวันนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ